ก่อนจะนอน ให้อ่านหนังสือเบิ่งการ์ตูนพี่น้อง เบิ่งสภาพให้อ่านหนังสือ จับป๊อปคอร์นยัดเอายัดเอาพี่น้องเอ้ย ก็ละเงิด เบิ่งแต่ภาพ <laughs> หัวเราะใส่ข่อยแน่พี่น้อง แม่บอกว่าให้อ่านหนังสือ เอาป๊อปคอร์นมานั่งกินแล้วก็เบิ่งภาพการ์ตูน คือบ่มีเสียงอ่านน่ะซีมอน คือยัดเอายัดเอาแท้ ภาษาศัพท์บ้านๆคือเก่าเด้อจ้ะเด้อ ยัดก็คือกินเอากินเอาล่ะพี่น้อง ภาษาลาว ภาษาบ้านแม่ซีม่อน เป็นคำสุภาพอยู่เด้อจ้ะเด้อ ยัดเอายัดเอาก็คือภาษาบ้านท้องถิ่น เอาพี่น้อง อิ่มแล้ว หนังสือก็บ่ได้ซ้ำจักตัวพี่น้อง ไปแล้ว <laughs> เอ้ย ตายพี่น้อง คือทรงนั่น ได้เวลาเข้านอนแล้ว